วันนี้ยายสองจะพาทุกคนไปเล่นใน map 99 คืนในป่ากับอัปเดต patch ใหม่ล่าสุดสดๆร้อนๆค่ะ รอบนี้นะคะเกมจะเพิ่มระบบตกปลามาแล้วนะ มีทั้งการ up level เบ็ดตั้งแต่เบ็ดเก่าเบ็ดดีไปจนถึงเบ็ดเทพ แถมยังมีคลาสใหม่ๆอีก 2 คลาสค่ะ ก็คือคลาส Fisherman หรือว่านักตกปลามือโปรและ Pyromania นักลอบวางเพลิงที่มาพร้อมกับปืนไฟสุดโหดวันนี้จะลองครั้งแรกค่ะ จะสนุกแค่ไหนไปดูกันเลย หิวข้าวจังเลย นั่นไง นั่นไง อะไรอะ อะไรอะตกปลา มาตกปลากันเถอะ ไหนดูสิ ตกปลากันเถอะทุกคน มาเร็ว เราตกปลากันแบบความรัก 12 ชั่วโมงถัดมา หมีมาหมี ระวังหมีอยู่ข้างหลัง โอเค อัปเดตตกปลานะคะ patch ตกปลาของเรานะคะ นอกจากว่าเราจะใช้ชีวิตอยู่ในป่าแบบล่าสัตว์ทำอาหารหรือว่าปลูกผักแล้วเนี่ย เรายังสามารถตกปลาเพื่อมาทำเป็นอาหารได้ด้วย อุ้ยเก๋มาก อาชีพ fisherman นะคะ ตกปลาเนี่ยมีเพชร 50 เพชรนะคะ ก็เลเวล1เนี่ยก็คือว่าเราจะตกปลาได้ไวขึ้นกว่าปกตินะ เพราะว่าคนปกติสามารถตกได้ แต่ว่าถ้าเป็นอาชีพเนี้ยก็จะไวขึ้น แล้วก็เลเวล2คือสามารถตกได้ไกลขึ้นนะ แล้วก็เลเวล3คือปลาจะติดกับดักของเราได้ไวขึ้นค่ะ อาชีพนี้นะคะเป็น Pyromania มีปืนไฟแรกนะคะเลเวลแรกเนี่ยเขาจะเติมกระสุนให้ปืนพ่นไฟด้วยถังเชื้อเพลิงได้ แล้วก็อาหารเนี่ยจะถูกปรุงอัตโนมัติเมื่อวางลงบนพื้น ระดับที่ 2 คือถังเชื้อเพลิงจะฟื้นฟูเชื้อเพลิงได้มากขึ้น แล้วก็ระดับที่ 3 คือจะเคลื่อนที่ได้เร็วมากขึ้นสำหรับศัตรูแต่ละตัวที่กำลังถูกเผาอยู่ศัตรูถูกเผายิ่งเคลื่อนที่เร็วนะคะอ่ะเรามาลองดูกันเลยนะคะว่าเป็นยังไงนะคะ นักวางเพลิงใช่ไหมไม่ใช่นักดับเพลิงใช่ไหม Oh my freaking what the hell was that? ชอบมาก ขอลองเผาก่อน มาดู damage กันนะคะ อุ้ย อุ้ยแอบเล็งยากอยู่นะ แอบเล็งค่อนข้างยาก แต่พอเราเผาปุ๊บสุกเลย เอาไว้ปิด damage ได้ เทปลาเทปลาเทปลาแล้วเราจะตกปลายังไงอ่ะ อ๋อนี่ไงนี่ไงนี่ไง เจ๊มันมีห้องตกปลาให้อยู่นะคะ เราเจอปลาไปแล้วกี่ตัว ปลามีหลายชนิดเหรอวะ มีปลาอะไรอะปลาดุก ปลาช่อน ปลาตะเพียน แมงกระพรุนไฟ ปลาหิน ปลาฉลาม ปลาไหลไฟฟ้า แล้วก็ปลาวาฬค่ะ อ๋อเราเก็บมา ทุกคนค่ะ เราเก็บมา เราตกปลาได้ โบ๊ะ นี่แน่1แมตช์ วิดูปลาดูปลา mackerel อ๋อ ได้ปลา mackerel แล้ว กิน อ้าวกินไปเลยเวอร์อ๋อ เราต้องตกเองด้วยนะ มันถึงจะขึ้นในตรงที่เราบอกว่าเราเจออะไรบ้าง มาค่ะ เรามาตกปลากัน let's go เอาใหม่เอาใหม่ ไปค่ะ มันตกตรงไหนวะเนี่ย ฮะ ตกหรือยัง What the hell โอ๊ย ปลาก็ต้องตก อ๋อ จะเอาใช่ปะ มาค่ะ ตกปลาอีก โซะไปค่ะ ไป ไม่แค่เร็วอีกแล้วหุยสนุกนะคะ เอาจริงๆ ทำไมตกปลาไม่ได้ อุ้ยได้ปลาอะไรอุ้ยปลาแซลมอน ตกจนปลาตายห่าหมดแล้วค่ะตอนนี้ อุ้ยมีเศษเหล็ก ได้เศษเหล็กก่อนหรืออะไร มาแล้วมาแล้วมาแล้ว ปลาติดแล้ว โอ๊ย ฉันไม่อยากได้ปลาสีฟ้า ฉันจะได้ปลาสี ฉันจะได้ปลาไหล เข้าใจไหมฉันอยากได้ปลาไหลน่ะ ต้องหาตัวเชื้อเพลิงนะคะ มาใส่สองไม่แน่ใจว่ามันเติมได้ไหมอะสิ มันเติม มัน reload กระสุนยังไง มัน reload กระสุนยังไงวะ เชื้อเพลิง เติมไม่เป็นเลยอะเธอ อุ้ยปลาเผาเป็นสีน้ำตาล น่ากินเวอร์ น่ากินสุดๆ ปลาได้ อุ้ยได้เศษเหล็กด้วย อุ้ยได้เศษเหล็กด้วย อัปเดตนี้นะ มีในส่วนของเบ็ดตกปลาเข้ามานะคะ ผู้พัฒนาบอกว่าเราเบื่อเกินไปที่แบบว่าเห็นทุกคนมานั่งรอแล้วก็มาเอา ทำอะไรนะ มาสับกระต่ายเล่นเขาบอกว่านี่เลยนะคะ มีแบบใหม่แบบสับให้ทุกคนได้เห็นกันเลยเวอร์จะสู้กับฉันอย่างนั้นเหรอยะ ก็มาสิโว้ย ฉันไม่กลัวอยู่แล้ว อู้ แรงมาก เธอ แล้วเนื้อคือสุกเลย เธอ เนื้อคือสุกเลย กินได้ 100% เลยทุกคนค่ะคิว อุ้ย เฮ้ยเลือดลดด้วย อ๋อ ทุกคนค่ะ เรามีวิธีในการเล่นแบบนี้ปุ๊บ แค่นิดเดียวนิดเดียว นิดเดียวเท่านั้น นิดเดียวเท่านั้น เออ สู้เป็นหมู่2วันเลิศ เชื้อเพลิงหมดเร็วมาก เจ๊ไปหาเชื้อเพลิงก่อน ไปหาเชื้อเพลิงก่อน เดี๋ยวสองมารีวิวเต็มๆให้อีกคลิปหนึ่งแล้วกันเนาะ มันค่อนข้างดีนะคะ เพราะว่านอกจากปลาแล้วเนี่ย เอามาทำอาหารได้ เรายังเอาเนี่ยมาติดแล้วติดแล้วปึ๊บปึ๊บ ปึ๊บ เรียบร้อยนะคะ อันนี้ได้ปลาแมคเคอเรลนะคะ ก็ฉ่ำอยู่ นะเดี๋ยวตกให้อีกรอบหนึ่งนะทุกคน วงแบบนี้คือวงอะไรนะ อ๋อ ปลาชุกชุม คือปลาชุกชุมมากตรงนี้รีบๆตกเลยนะคะทุกคน วงแบบนี้คือปลาชุกชุมนะทุกคนลองเลย ตกเลยตกเลย อ่ะพอวงหายปุ๊บปลาหายหมดเลยเวอร์ ไปหาตกปลาดีกว่าไปหาตกปลาดีกว่า นี่ไงบ่อนี้เยอะมาก ฉันขอตกได้ตัวเด็ดๆหน่อยเถอะสาธุ99สาธุ แมคคาเรลอยู่อย่างนั้นแมคคาเรลอยู่อย่างนั้นแหละไปค่ะตก ได้ยัง โอ้เอาปลาตัวใหญ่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 เอาตัวใหญ่มา โอ้ ตัวใหญ่อะได้ตัวเล็ก เดี๋ยวล่อมาทุกคนค่ะอย่าเพิ่งโจมตีนะล่อมันเข้ามาให้อยู่ด้วยกันก่อนล่อมาล่อมา มายังมายัง ล่อมาล่อมานี่เราไม่ได้เอามาเอาอยู่ชุดแดงมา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 เลยมาเลยมาเลยมาเลย มาเลยมาเลยมาเลย ก็แอบโหดอยู่นะเจ๊ หมดแล้วเชื้อเพลิง <laughs> เราวิธีเทคนิคในการยิงก็คือแบบว่าเราพ่นไฟไปก่อนรอบหนึ่งแล้วก็แบบใช้อาวุธอื่นยิง เลือดมันจะค่อยๆลดค่อยๆลดเพื่อนจะเล่นง่ายส่วนตัวนะไซบอกเลิศกว่า ไซบอกมันทำประโยชน์ได้มากกว่าแต่ว่า flamethrower มันอ่ะมันชอบมันสนุกอ่ะสองว่าการตกปลาเนี่ยจะได้ปลาดีหรือปลาไม่ดีอ่ะมันน่าจะอยู่ที่ตัวเบ็ดด้วยเราอาจจะต้องฝึกให้เบ็ดอ่ะมันมีเลเวลที่สูงขึ้นอาจจะเป็นเลเวล3อาจจะเป็น Great Rod เนาะ มาเดี๋ยวพี่สองจะลองทดสอบให้นะคะว่ามันมี damage over time หรือเปล่า มีนะเห็นไหมมันโดนเผานะเธอดูดิ โกงนะว่าโกงเลย โกงอยู่โกงอยู่ ว้าย มาทุกคนตอนนี้นะคะไฟของเราหมดแล้วนะคะเกือบจะหมดแล้วนะเราจะลองกด E นะคะลองใช้ดูเธอ อึ๊บ กด E นะคะมันจะเพิ่มเท่าไหร่นะ มันเพิ่มได้ปะ เฮ้ยมันเพิ่มไม่ได้ เอาแกมันเพิ่มไม่ได้ เอามันเพิ่มมาจากอันนี้ไม่ได้หรอ แสดงว่าเราต้องเอาแค่อันเล็กหรอ เฮ้ยอะไรวะไม่โกงเลยอะเพื่อนในตี้เราเล่นเป็น flamethrower นะคะก็อย่าลืมนะเก็บน้ำมันให้เพื่อนด้วยอย่าเอาเข้าเตาหมดผู้ลอบวางเพลิงนะคะก็เป็นอาชีพใหม่ที่แบบถ้าทุกคนชอบเล่นแนวเผาแนวไหม้ชอบเห็นมันทรมานชอบเห็นแบบว่าพวกมันทรมานแอะ อะไรเงี้ยแนะนำเลยว่านี่แหละเหมาะกับคุณละหรือว่าถ้าคุณชอบแบบว่าสายตกปลาสายชิลๆ support เพื่อนนั่งตกเรื่อยๆนั่งเล่นไถโซเชียลมีเดียไปด้วยพร้อมกับเล่นเกมนี้ได้ด้วยแนะนำเลยค่ะ ตัวนี้เลยค่ะ อาชีพ Fisherman Friend นะคะตกปลาของเราโซะ1แมตช์ อ่ะ โอ้โห เพื่อนๆ อัปเดตครั้งนี้คือเพลินมาก ได้ลองตกปลาก็สนุกดีอีกแบบนะคะ ได้ลองใช้ skill ของคลาสใหม่ๆ ก็คือเท่สุดๆเลยอะทั้งนักตกปลาที่อาจจะตกปลาได้ไว แต่ว่าคลิปนี้สองอาจจะไม่ได้เอามาให้ดูนะคะ แต่ว่าคลาสนักลอบวางเพลิงที่ทำลายทุกอย่างนี่คือแบบฉ่ำมากๆเลยนะคะ คือเผาแบบสับแบบใหม่ บอกเลยนะคะว่าใครยังไม่เคยลองต้องเข้าไปเล่นด่วนๆเลยนะคะ ถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามไว้ด้วย ไว้เจอกัน patch หน้านะคะ บ๊ายบายค่ะ